สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่นึกอยากอยากจะทำอยากจะทำกินนะนะคะ และนี่ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนี่คือสองร้อย สองร้อยกรัม นะคะทำอะไรใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ จะทำทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ใช้ ข้าวที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะสองร้อยกรัม แล้วก็ข้าวที่นึ่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ชั่งดูแล้วก็ห้าร้อยกรัมนะคะ นี่คือนึ่งสุกแล้วก็จะเอา อุ่นรวมนึ่งรวมกันเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนกันค่ะ และนี่ก็คือทุเรียนที่ซื้อไว้นะคะ เขาจะมีแค่เขาจะมีแค่กล่องหนึ่งเขาจะมีสาม สามชิ้นสามพูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่เหลือจากอีกอีกกล่องอื่นนะคะ ก็มีแค่นี้แหละ ที่ว่าจะทำนะคะ วัตถุดิบหลักๆ แรกๆเลย เราต้องมานึ่งข้าวก่อนนะคะ การนึ่งข้าวให้เร็วทันใจยังไงก็มีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้เลยค่ะ เริ่มจากการตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้วหลังจากนั้นดูอีกคลิปหนึ่งไปนะคะสำหรับการนึ่งข้าวยังไงให้หอมนิ่มนานแล้วก็ใช้เวลา รวดเร็วทันใจนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปทำ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบถัดไปเลยค่ะ
ขั้นตอนถัดมานะคะก็คือการทำน้ำมูลข้าวเหนียวนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ไฟอ่อน แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปหนึ่งกระป๋อง แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะคะ คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายก็เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับน้ำมูลข้าวเหนียว และหลังจากนั้นเราก็จะมาดู ข้าวที่เราได้นึ่งไว้นะคะ เม็ดก็จะประมาณนี้นะคะ ใครอยากได้เม็ดสวยๆก็ให้ใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ
ถ้าเป็นข้าวที่แบบเอ่อนึ่งใหม่ๆนะคะ แบบว่าไม่ไม่ใช่ข้าวเก่าเนี่ย เม็ดเขาก็จะสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็เทน้ำมูลข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ทำกินง่ายๆก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องพิถีพิถันมาก ไม่ต้องไปทำข้าวใหม่ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะได้ข้าวเม็ดสวยๆ หรือว่านึ่งข้าวใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เอาที่สะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน ที่ทำเยอะขนาดนี้นะคะ ก็คือกินสองบ้านนะคะ เอาไว้ให้ญาติฝรั่ง เขายังไม่เคยกินข้าวเหนียวทุเรียน แต่เขาเคยชิมทุเรียนสดๆไปแล้วนะคะ คราวนี้จะให้ชิมข้าวเหนียวทุเรียนบ้างก็เลยต้องทำ ทุเรียนเราก็มีอยู่แค่สี่พลูนะคะ ก็เลย <laughs> ทำข้าวเยอะๆหน่อยนะคะ อ่า ทิ้งไว้ให้ ทิ้งไว้ให้น้ำมูลข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ น้ำมูลกะทิเนี่ยเข้าไปใน เม็ดข้าวนะคะ ปิดไว้ ให้เขาละอุสักสิบนาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ทำข้าวเหนียวทุเรียนกินเองง่ายๆในต่างแดนนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาแกะทุเรียนกัน นี่แหละค่ะ ทุเรียน กล่องละ สามสิบ สามสิบกว่าเหรียญนะคะ สามสิบหกเหรียญก็ตกพลูละเท่าไหร่ อันนี้ก็คือกล่องหนึ่งจะมีสามพู เรามีอยู่แค่นี้ค่ะ เราจะทำข้าวเหนียวทุเรียนกะกินกันให้อร่อยได้สองบ้านนะ <laughs> ทำข้าวเหนียวทุเรียนแบบประหยัด คือทุเรียนไม่ต้องเยอะ เรามีอยู่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ นี่ค่ะ เขาก็จะแพ็คมาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับทุเรียนที่นี่ ก็เก็บไว้ เก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ จนแบบให้เขาแบบ ฉ่ำๆ ให้เขาแบบสุกๆฉ่ำๆดีหน่อยนะคะ เขาจะได้เนื้อหอมๆ ตอนที่ซื้อมาตอนแรกอะ ซื้อมาตอนแรกเขาก็ยังแบบ เออกรอบนอกนุ่มในนะคะ ตอนนี้ก็คือฉ่ำดีละ กำลังพอทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ตอนนี้ก็คือ อบข้าวเหนียวไว้นะคะ อยู่ต่างแดนก็ทำเองได้ ทำกินได้นะคะ ง่ายๆ บ้านนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้มีดแกะให้ยุ่งยากนะคะ บ้านนี้ทำง่ายๆ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ แกะเลย เดี๋ยวขอแกะ ทุเรียนให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกัน ผ่านไปแล้วสิบนาทีแล้ว มาดูหน้าตาเขา อุ้ย หน้าตาแบบ นะ อ่ะ มากลับข้าวกัน คนอีกสักรอบ เม็ดสวยเชียวค่ะ เม็ดสวยน่าอร่อยมากเลย เดี๋ยว สำหรับ ข้าววันนี้เราก็จะปิดไว้ต่ออีก เดี๋ยวไปทำ จะไปทำน้ำกะทิสำหรับ ราดข้าวเหนียวทุเรียนของเรากันนะคะ อันนี้ปิดไว้ก่อน อีกรอบหนึ่ง อีกสักสิบนาที สิบห้านาทีนะคะ ก็พอดีแหละ ทำอย่างอื่นเสร็จพอดี
สำหรับขั้นตอนถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นการเตรียมทำน้ำกะทิสำหรับราดทุเรียนนะคะ ก็ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน เติมน้ำกะทิลงไปหนึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวก้อนนี้ชั่งดู หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม พร้อมด้วยเติมเกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงนะคะ กวนๆพอให้ละลายเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ชิมดูนะคะ จะเติมเกลือหรือเติม เอ่อ ความหวานลงไปอีกอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ หลังจากนั้นก็คือ เอิ่ม เอาทุเรียนที่เราได้แกะไว้นะคะ จะแกะชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ยังไงก็เอาที่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็มากวนๆพอให้เดือดปุดๆให้เอ่อเนื้อทุเรียนได้เข้ากันกับน้ำกะทินะคะ ก็เป็นอันปิดไฟก็เสร็จค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูข้าวเหนียวมูนนะคะ ที่เราได้เอ่ออ่าปิดอบไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เม็ดสวยดีนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดจานกันนะคะ
การทำข้าวเหนียวทุเรียนจากต่างแดนง่ายๆเลยนะคะ จากข้าวเหนียว เอ่อที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็เอามารวมกับข้าวเหนียวใหม่ที่นึ่งวันนี้นะคะ ก็อุ่นรวมกัน หรือว่าถ้าใครอยากได้เม็ดข้าวที่สวยๆมากๆกว่านี้ก็เอาแบบนึ่งใหม่ๆเลยนะคะ ชิมรสชาติกันก่อนนะคะสุดยอดค่ะ เรื่องความอ้วนเอาไว้น้ำหนักเพิ่มยังไงก็เอาไว้คิดกันทีหลังนะคะ ถ้าเจอทุเรียนนี้ไม่รอดค่ะ ไม่รอดที่จะต้องชิมให้หมด อร่อยอร่อย เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ให้ญาติฝรั่งกินดูนะคะ ว่าเขาจะเขาจะชอบไหม เขาจะรู้สึกยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะอืมอืม